สวัสดีครับทุกคนครับนะก็ ใครที่ยังไม่ได้ดู อี พี ที่แล้วก็ย้อนกลับไปดู อี พี ที่แล้วได้นะครับนะ ผมมาที่นี่นะครับทุกคน ผม มาเจอกับ ผู้ชายนะครับนะผู้ชายชรานะกลางป่านะครับแล้ว เหมือนขุดฝังอะไรไม่รู้ครับทุกคนผมกลัวว่า เป็นของมนต์ดำนะครับผมกลัวว่าเป็นของมนต์ดำแล้วถ้าผมเปิดขึ้นมานะครับ อาจจะเข้าไปในตัวผมนะแล้ว ผมเนี่ยไม่สามารถกลับไป ข้างในหมู่บ้านได้นะครับผมอาจจะเป็น สืบทอดต่อจากผีโพงหรือว่าของมนต์ดำพวกนี้อาจจะเข้าตัวผมนะ ผมเลยกลับไปแล้วก็ชวน น้องมานะครับนี่ ก็เป็นนี่ครับผมครับวันนี้ก็
สวัสดีครับ ชื่อจามาครับ
ครับผมก็เคยไปล่าผีกับผมแล้วนะครับนะที่บ้านผีปอบนะครับคนนี้ ก็ผมกลับไปเนี่ยเจอพอดีนะครับเลย ให้ มาเป็นเพื่อนนะแล้วก็ เราเนี่ยจะไปเปิดดูไอ้ถุงนั้นนะครับว่าคืออะไรเดี๋ยวผมเนี่ยจะเป็นคนเปิดเองนะ ถ้าของเข้าก็จะให้เข้าตัวผมคนเดียวนะครับอ่ะก็ให้น้องเนี่ยกลับไปนะครับ อ่ะ ก็ ช่วยเราได้นะทุกคนแต่ถ้ามาคนเดียวเนี่ยไม่มีใครช่วยเราได้นะครับ โอเคพร้อมแล้วไปกันดีกว่าไป ไปไปครับทุกคน ค่อยๆค่อยๆเดินไปนะอย่าเสียงดังนะ เพราะว่าถ้าเราเสียงดังเนี่ยแกอาจจะรู้ตัวนะ โอ้นี่มันเห็ดอะไรเนี่ย เห็ดเมา เห็ดอะไรไม่รู้ทุกคนดอก ลักษณะมีขนๆ
คนมีคน
อุ้ย นี่ทุกคน ไม่สนใจเห็ดครับทุกคนเดี๋ยว เรา ไปเป้าหมายของเราดีกว่าว่า เราจะเจอลุงแกหรือเปล่านะครับ นะ ผมกลัวอย่างเดียวนะครับกลัวแกเนี่ยจะเล่นของนะครับนะ เป็นพวกของมนต์ดำนะครับ ก็ลักษณะแปลกๆนะครับทุกคน ตัวผอมแห้งเลยนะ ใกล้จะถึงแล้วนะ นะใกล้จะถึงแล้วนะเดี๋ยวเราเนี่ย พูดเสียงดังกันไม่ได้แล้วนะทุกคนต้องคุยกันแบบเบาๆนะ แล้วก็สังเกตไปเรื่อยๆนะว่า ข้างหน้าเนี่ย มีอะไรหรือเปล่านะครับ คือวันนี้เนี่ยผม ต้องรู้ให้ได้นะครับว่าข้างในเนี่ยคืออะไร หรือว่า อาจจะเป็นสมบัตินะครับที่แกเนี่ยซ่อนไว้นะทุกคน เราก็ไม่แน่ใจนะแล้วก็ไม่กล้าเปิดดูนะครับมาคนเดียวนะ ผมเลยกลับไปชวนน้องมานะครับ ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะทุกคน น้องก็เลิกงานพอดีนะครับ ก็เลยชวนมานะ ตอนนี้ใกล้จะถึงแล้วนะตรงที่ ผมบอกครับที่มาถึงแล้ว ตรงนี้เลยที่ เฮ้ย
อะไรอะไร
ของมันหายไป ฮะ ของมันหายไปครับทุกคน ของที่ฝังไว้เนี่ยหายไปนะ ไหนลองเราเอามีดไปเปิดเปิดดูนี่ แหวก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 ดูนี่ เฮ้ย หรือว่าแกเนี่ยมาเอาไปแล้ว ไม่มีนะ
ไม่มีด้วยหายไปแล้วเนี่ย
เสียงอะไรวะ ค่อยๆตามมาเอามีดมาด้วย ถือมีดไปถือนำหน้าไป อย่าเสียงดังนะ เงียบนะ ขุดอะไรวะ เจอแล้วทุกคนตอนนี้เจอแล้วครับ ตามมาค่อยๆตามมานะ ค่อยๆย่องตามมานะอย่าเสียงดังนะ ไม่รู้ขุดอะไรวะ ใช่คนปะ ใช่คน พวกนี้พวกนี้มันจะเป็นคนกลางวัน กลางคืนเนี่ยจะเป็นผีโพง หาจับกบเขียดกิน เสียงดังนะ ตอนนี้ก็เย็นมากแล้วนะทุกคน คล้ายๆกับฝนจะตกนะครับ รออยู่นี่นะ เดี๋ยวจะซุ่มเข้าไปอีกหน่อยรออยู่นี่นะ โอเค โอเคโอเค ทุกคนครับ ตอนนี้แกกำลังขุดขุดอะไรไม่รู้นะ ผมเนี่ยให้น้องแอบ มา มามา มา นั่งลงนั่งลง ลุงเข้ามาอะไรวะไม่รู้ อย่าเพิ่งไปนะ อย่าเพิ่งไปนะ เดี๋ยวก็ย้อนกลับมา ทุกคนเดี๋ยว รอรอดูก่อนนะ ยังไม่กล้าเดินไปนะครับกลัวว่าแกเนี่ยจะย้อนกลับมานะ เดี๋ยวรอดูสักพักนะ ไป ไปกันดีกว่าไปดู เดินไปดูก่อนว่าแกเนี่ยไปไหนแล้ว เดินไป เดินไปเลย ตามมา นะ เขาอาจจะหลอกล่อให้เราเนี่ยเข้าไปข้างในป่า ก็คือว่าทุกคน คลิปก่อนที่ผมมานะครับนะ ผมเนี่ยคลิปแรกที่ผมมาเจอนะ ผมเนี่ยมาหลงอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันไม่มีทางไปแล้วนะครับ เนี่ยผม ขาไปเนี่ยผมไปทางนี้นะ แล้วขากลับเนี่ยผมหลงเข้าไปในนี้นะกว่าจะออกได้เนี่ยเกือบมืดนะครับ เขาอาจจะหลอกล่อให้เราเนี่ยเข้าไปในป่า หรือว่าเขาได้ยินเสียงเรา
อืม นะข้าหายไปไหน
ไม่รู้ อาจจะเดินหลงเข้าไปในป่าแล้ว แล้วอาจจะหลอกล่อให้เราเข้าไป เดี๋ยวเรากลับไปดูดีกว่าว่าไอ้ที่เขาฝังไว้เนี่ยคืออะไร ไปไป เปิดดูเลย เปิดดู ค่อยๆเกียร์ดู ฮะ เป็นผ้าสีขาวใช่ไหม อันเดิมเลย ฮะ เกียร์ขึ้นมาเกียร์ขึ้นมาอย่าเอามือไปจับนะ ห้ามเอามือไปจับนะครับ ทุกคนอันนี้ถือกล้องนี่เดี๋ยวผมเอง อาจจะเป็นของมนต์ดำนะครับนะเขาเข้าตัวนี้ไม่ได้เลยนะ มันเหมือนผ้าห่อศพเลย เนี่ยผ้าสีขาวทุกคนมันคล้ายๆกับผ้า ผ้าห่อศพผ้าขาวบางพวกนี้นะ
มันน่ากลัว
มันเป็นผ้าที่เขาห่อศพแล้วมาทำพิธีป่ะ อาจจะเป็นไปได้นะ
ใช่มันก็เหมือนนะ
ใช่ ไปยืนอยู่ไกลๆหน่อยเดี๋ยวมันอาจจะเข้าตัว ถ้าเข้าคนเดียวเนี่ย ก็ไม่เป็นไรอีกคนหนึ่งเนี่ยยังกลับไปได้ใช่ป่ะ
ใช่
เข้าสองคนเนี่ยไม่ได้ ยืนห่างๆไว้
อ้าว
เขาผูกไว้นี่
พี่แจ็คจับกับมือแล้วเหรอ เราว่ามีของนะ
มันหนักมากเลย หนักมากๆเลย ถอยไปถอยไปถอยไป ไป ไปไปไปโอ๊ย ไป เอาแจ็คไป ไปไปก่อนไปก่อนไปก่อน
โอ๊ย
ร้อนมือ ลักษณะข้างในเนี่ยมันเหมือนมีอะไร เป็นก้อนหินดำๆอยู่ ไม่รู้ว่าเป็นของมนต์ดำหรือเปล่าผมเนี่ย ชาแขนไปทั้งข้างเลยนะ ไม่ไหวแบบนี้ไม่ไหวครับ หรือว่า ต้องให้ต้องสับสอบถามคนที่รู้เนี่ย มา มาทำพิธีแล้วก็เอาขึ้นมาได้
ข้างใน
ไปดีกว่าไปดีกว่ามันไม่เอาไม่ไหวครับเขารู้แล้วว่ามันเป็นไง ไปไปไป ทุกคน ผมชาแขนไปทั้งข้างเลยนะ เขาเนี่ย หลอกล่อให้เราเนี่ยไปหยิบขึ้นมาแน่
น่าจะมีของมั้ง
น่าจะมีของอยู่ข้างใน ผมรู้แล้วว่าแกเนี่ยหลอกล่อให้ ผมเนี่ยไปหยิบขึ้นมานะ
แล้วลงของนายให้ไปไหน
ไม่รู้ลุงเขาหายไปในป่าเลย เดี๋ยวเราไปกันดีกว่า เดี๋ยวต้องมาหลายๆคนครับทุกคน เดี๋ยว เดี๋ยวผมนะครับทุกคนนะ จะกลับมาดู ช่วงเวลากลางคืนนะครับทุกคนนะ เพราะว่า มันจะเป็นผีโพงจริงไหม ถ้าเป็นผีโพงนะครับ ต้องมี มันแฉแค่นี้ ถ้าเป็นผีโพงนะทุกคนนะต้องมีเอ่อ เอ่อพวกไฟแดงๆนะออกมาจากจมูกครับ ให้เรากลับกันดีกว่า
โอ้น่ากลัวนี่
น่ากลัว
เฮ้ยน่ากลัวน่ากลัวแล้วเนี่ย